สวัสดีครับทุกท่านครับ SAKCHAI Channel นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นช่วงพอดีเลยเทศกาลสงกรานต์ก็เลยอยากจะ มาสวัสดีมาทักทาย ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับในเทศกาลปีใหม่ไทยนี้นะครับก็ร่ำรวยทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะฮะนะครับผมมาวันนี้นะครับก็มี เรื่องราวที่จะฝากไปถึง น้องๆที่ จะสอบ ท้องถิ่นนะครับ สอบเกี่ยวกับข้าราชการของท้องถิ่นนะครับผมได้รวบรวมเป็นคลิปวิดีโอซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็รวบรวมมาหลายๆคลิปนะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับพรบเกี่ยวกับการสอบนะครับให้แนวทางให้ข้อมูลให้ข้อสอบไปก็บางส่วนแล้วนะครับทีนี้ก็อยากจะให้น้องๆที่ได้แนวข้อสอบไปแล้วเนี่ยนะครับพยายามดูที่ ถ้าข้อสอบนะครับให้พยายามดูในเรื่องของการเฉลยคำตอบนะครับบางทีการเฉลยอาจจะมีผิดพลาดผิดเพี้ยนนะครับบางข้อนะครับหากน้องๆสงสัยในการเฉลยคำตอบนะครับหาได้ว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะครับพยายามไปเปิดในตัวฉบับเต็มพรบฉบับเต็มว่าทำไมถึงตอบข้อนั้นนะครับนั่นก็เป็นการเหมือนกับทบทวนนะครับเป็นการทบทวนตัวเราด้วยทบทวนในการอ่านหนังสือของเราด้วยนะครับซึ่งแนวข้อสอบผมให้ไปในรอบที่แล้วนะครับก็อยากจะให้น้องๆเน้นในเรื่องของ การทำข้อสอบเยอะๆนะครับทีนี้ข้อสอบเนี่ยเราต้องมีเทคนิคในการทำนะครับเพราะว่าข้อสอบบางทีเขาจะอาจจะ พลิกแพลงเล่นแง่แปรธาตุในเรื่องของคำบางคำนะครับบางส่วนเราก็พยายามจดจำเอานะครับ
พระรามแจ้งผู้บังคับบัญชามาลงพล
ว่า สิ่งสำคัญเราก็ต้องอ่านฉบับเต็มก่อนนะครับกฎหมายฉบับเต็มนะฮะว่า
ประจำวัน เหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนจำนวน 2แห่ง
มันมีความเป็นมายังไงในโครงของกฎหมายนั้น
เหตุไฟฟ้าลัดวงจรจำนวน 5
นะครับแล้วก็มาทำข้อสอบที่ผมส่งให้
เหตุเพลิงไหม้บ้านและกองขยะ
นะฮะที่ผมส่งไปให้แล้วมันจะมีเฉลย
จำนวน 3
แล้วเฉลยนั้นถูกไหม
บริการช่วยเหลือประชาชน 105
ถูกหรือไม่ถูกเรางงหรือสงสัยให้พยายามหาคำตอบให้ได้นะครับนี่คือแนวทางในการทำข้อสอบนะครับซึ่งมาวันนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็นำมาฝาก พี่ๆน้องๆนะครับที่จะสอบท้องถิ่นนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับนะครับผมจะให้วันนี้นะครับให้ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับฉะนั้น
พระรามแจ้งปตทร่วมสตทพระราม1 ปว 16 ประจำวันที่ 15 เมษายน 2564 เบียร์ไทย
ทุกท่าน ใครอยากจะได้แนวข้อสอบของภาษาอังกฤษนะครับข้อสอบภาษาอังกฤษพร้อมเฉลยลองเอาไปทบทวนดู
เบียร์ไทย 16 เบียร์ไทย31 หัวหน้าเวร
นะครับ ก็
ว 16
จะ ส่งให้นะครับก็ฝากไว้
17 ว 16 4 14 31 ตบุญชอบยศศักดิ์หัวหน้าเวรนายวุฒิพรเกษตร
นะครับให้ทุกท่าน เขียนเมลไว้ ในข้อความด้านล่างนะครับซึ่งผมก็ได้รวบรวมเรียบร้อย
เขต 16 7 431หัวหน้าเวรครูกท
นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณที่
บุญวรก
รับชมนะครับสิ่งไหนมีประโยชน์ก็อยากจะให้นะครับอยากจะให้ทุกท่าน
ครูกตว 16 ครูกต 41 นาย ทาหัวหน้าเวรนาย
ตั้งใจอ่านหนังสือครับตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ
ครูกตว 16 4ครูกต 41หัวหน้าเวร
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ